ครายะ
ปิดทองสามแผ่น ครับเชิญข้างล่าง บนขวาทางนี้ครับ
บรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ในโอกาสที่ทัพเรือภาคที่หนึ่งจัดหมู่เรือเดินทาง เยี่ยมเมืองท่าฟูก๊วกสาธารสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นามะ
นามะ
ราชคัจฉตุ
อาคัจฉตุ
สูปพยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
ให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
ให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาต่างๆในข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อม
หลาย
ขอข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง
ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง
ไปปฏิบัติราชการโดยสวัสดิภาพ
ให้เดินทางไปปฏิบัติราชการโดยสวัสดิภาพจะคิดถึงตัวเราใหญ่จะต้องตายทุกคนไปส่วนตัวเราตายไว้ยืนไว้ยืนแต่ชื่อ ให้โลกทั้งหลายเขาลือว่าตัวเราคือทหารเรือไทยอนาคตเราไม่รู้ถึงไม่รู้ก็ต้องเดินไป จะไว้ยืนแต่ชื่อ ให้โลกทั้งหลายเขาลือว่าตัวเราคือทหารเรือไทยพิชาติของเราอย่าให้เขามาย่ำมาเย ถึงตายตายดีตายในหน้าที่ของเราพวกเราถูกล้ำจำเช่นดอกประดู่วันไหนวันดีบานคลี่พร้อมอยู่วันไหนร่วงโรยดอกโปรยตกรู้ทหารเรือเราจงดูตายเป็นหมู่เพื่อชาติไทย
หนึ่งยิงจบ สองยิงจบ สามยิงจบ สี่ยิงจบ ห้ายิงจบ หกยิงจบ เจ็ดยิงจบ แปดยิงจบ เก้ายิงจบสิบหกยิงจบสิบเจ็ดยิงจบ
วันนี้นะครับ ยังมีเวลาครับ
ครับเสด็จเตี่ย แล้วก็ในการเดินทางครั้งนี้ภารกิจครั้งนี้นะครับ หลังจากนี้ก็อธิษฐานส่วนตัวนะครับ มองเสด็จเตี่ยเป็นตัวอย่าง นะครับทำเราทำเพื่อเสด็จเตี่ยกระชับความสัมพันธ์กับ เรือเวียดนาม นะครับเพื่อจะช่วยปฏิบัติตัวนะครับ
ไปเลย จ้า
ครับเกือบสามหมื่นนะครับ เลย ไอ้กล้องใหญ่มันทำอะไรไม่ได้
สายไปดูเข็มสองห้าแปด
สิบ
เท่าไหร่นะ
ขึ้นไปปากล่องหนึ่งร้อยสิบล้าน
สองห้าแปดตรง
หนึ่งศูนย์เก้าสามร้อยหกสิบ
ผู้ช่วยยามใคร
ตัวยากเลย ถ้าเราเนี่ยได้ แต่ถ้ารุ่นน้องไปแล้วเนี่ยไม่ซีเรียส
เออเขาใช้ เอส โอ จี
สิบสองน็อต ตอนนี้เดินหน้าสเต็ปสี่ทั้งสองเครื่องครับ ซ้ายลำครับ